มาเด้อพี่น้อง กินข้าวซุมกันครับผม นี่แม่หลอน นี่ก็เมือเลยครับนี่
เมือแล้ว
เลิศ เลิศค่ะ เลิศ
น้องโปเจ
เป็นจั่งใดมื้อนี้ สามสาวมาพ้อกันยาย ฮะ เจ้าของที่เหย้าเนาะ อันกินยาบ่ อันนี้บ่เลยบ่เห็นความงามของเพิ่นเลย หญิงเป็ดพาหมู่มาบ่ แม่บ่เห็นเลย
เฮ็ดให้ไผเบิ่งตัวแต่เฮา
พาหญิงมาสองหญิงหม่องมัน เริ่มตัวสามสาว
คุณอิ่มแล้วนี่
อิ่มแล้วครับ อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
หลายคลิปหลาย
เอ้ย สามสาวไปแล้วบ่เห็นเลย
กินแบบบ้านๆ อีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย มีหยังก็กินกัน
ห้องแม่บ่
มีความสุข แซ่บสุขทุกคนครับ
เอาเลย ตักไปอีกแม่ ตักไป
ข้าวไว้ที่
อันนี้ทอดใส่หอมหลายๆ โอ้ย แซ่บหลายแต่ก่อน โรงเรียนมาแล้ว ทอดไข่ใส่หอมแม่